大家好欢迎来到 ANNE'S Channel อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงวันตรุษจีนกันแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยแอนก็เลยอยากจะมาเล่าตำนานที่เกี่ยวกับวันตรุษจีนนะคะ ที่แอนเนี่ยเคยได้ยินมาเมื่อสมัยอากงอาม่าเนี่ยมาเล่าให้ฟังค่ะ ตำนานแรกนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าเหนียนค่ะ เจ้าเหนียนตัวนี้นะคะ ตามตำนานเนี่ยก็จะมีหัวเป็นเหมือนสิงโตค่ะ แล้วก็จะมีเขาที่แหลมคมมากเหมือนกับยูนิคอร์นค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับงัวกระทิงนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็มีขนรุงรังค่ะ แม้แต่เสือหมีสิงโตเนี่ยก็ยังทำอะไรเจ้าเหนียนไม่ได้ด้วยค่ะ ตามตำนานนะคะ เจ้าเหนียนตัวนี้เนี่ยจะอยู่ใต้ทะเลลึกค่ะ แต่เหนียนเนี่ยจะออกมานะคะ ปีละครั้งค่ะ ก็คือวันสิ้นสุดของปีนะคะ ตามปีจันทรคตินั่นเองค่ะ เหนียนเนี่ยก็จะขึ้นมาจากน้ำนะคะ แล้วก็ออกมากินคนกินสัตว์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันสุดท้ายของปีนะคะ หรือว่าวันก่อนตรุษจีนเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยก็จะอพยพนะคะ จูงลูกจูงหลาน แล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยเข้าไปแอบในหุบเขานั่นเองค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เจ้าเหนียนเนี่ยเข้ามากินแล้วก็เข้ามาทำร้ายได้นั่นเองค่ะ แต่ก็จะมีอยู่ปีหนึ่งนะคะ ก่อนวันตรุษจีนเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยก็จะเริ่มที่จะอพยพเข้าไปในหุบเขาใช่ไหมคะ ชายแก่ขอทานคนนี้นะคะ จะมีลักษณะก็คือผมขาวแล้วก็มีเลือดฝาดที่แก้มค่ะ ลักษณะท่าทางกระปี้กระเป๋าแล้วก็เหมือนเป็นคนมีน้ำใจนะคะ จะเข้ามาในหมู่บ้านใช่ไหมคะ ในขณะที่ชาวบ้านนะคะ ได้เตือนชายชราขอทานคนนี้ว่าให้หลบเข้าไปอยู่ในหุบเขาใช่ไหมคะ ชายชราขอทานคนนี้ได้ลูบเข่าตัวเองที่ยาวๆนะคะ แล้วก็ยิ้มกริ่มๆ ชายชราขอทานคนนี้นะคะ ได้พูดกับชาวบ้านว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านเนี่ยให้ที่อยู่อาศัยเขาในวันก่อนปีใหม่เนี่ย เขาก็จะปราบสัตว์ประหลาดเหนียนให้นั่นเองค่ะ หลังจากที่ยายแก่คนหนึ่งนะคะ ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยได้ยินชายชราขอทานคนนั้นพูดว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนปราบสัตว์ประหลาดเหนียนใช่ไหมคะ ยายคนนั้นเนี่ยก็ตกใจแล้วก็ตกตะลึงค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ยายคนนี้เนี่ยก็ยังจะอพยพไปแอบในหุบเขาค่ะ แต่ก็ทิ้งบ้านให้ชายชราขอทานคนนี้เนี่ยอยู่หนึ่งคืนค่ะ พอถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ เจ้าเหนียนเนี่ยก็ตรงดิ่งมาที่หมู่บ้านเลยค่ะ แต่เจ้าเหนียนนะคะก็แปลกใจค่ะ เพราะว่าบรรยากาศปีนี้เนี่ยมันแปลกไปกว่าปีอื่นค่ะ เจ้าเหนียนนะคะได้พบว่าบ้านของยายคนนี้เนี่ยทางทิศตะวันออกนะคะ ได้มีการแปะกระดาษสีแดงไว้ที่ประตูค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ ไม้ไผ่เนี่ยที่มีการมาสุ่มๆกันนะคะ แล้วก็เผาเป็นกองไฟค่ะ นอกเหนือจากกระดาษสีแดงและกองไฟแล้วเนี่ยในบ้านของยายคนนี้นะคะ ก็มีการจุดเทียนเต็มไปหมดเลยค่ะ สว่างไสวเลยค่ะ และชายชราขอทานนะคะ ก็ใส่เสื้อสีแดงด้วยค่ะ เจ้าเนียนนะคะ ก็ได้มองเข้าไปที่บ้านคุณยายคนนั้นค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมคะ ในขณะที่เจ้าเหนียนเนี่ยเดินเข้าไปใกล้บ้านของคุณยายคนนั้นเนี่ยไม้ไผ่ที่ในกองไฟเนี่ยก็เกิดการระเบิดขึ้นมาเสียงดังมากเลยค่ะ หลังจากที่เจ้าเหนียนนะคะได้ยินเสียงระเบิดของไม้ไผ่ใช่ไหมคะ เจ้าเหนียนเนี่ยตกใจกลัวมากๆตัวสั่นเลยนะคะ แล้วก็วิ่งหนีเตลิดไปเลยค่ะ และเจ้าเหนียนเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาในหมู่บ้านเพื่อที่จะมากินคนอีกเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ชาวบ้านเนี่ยก็ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสัตว์ประหลาดเหนียนตัวนี้นะคะ กลัวสีแดงแล้วก็กลัวเสียงระเบิดจากไม้ไผ่ที่อยู่ในกองไฟนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะ สัตว์ประหลาดเหนียนตัวนี้เนี่ยก็จะกลัวสามสิ่งค่ะ ก็คือกลัวสีแดงเข้มไฟแล้วก็เสียงดังนั่นเองค่ะ และปีต่อๆไปนะคะ ชาวบ้านเนี่ยก็ได้ปฏิบัติตามที่ชายชราขอทานคนนั้นได้ทำไว้ค่ะ ก็คือมีการติดนะคะ กระดาษสีแดงจุดไฟให้สว่างไสวแล้วก็มีการเผาไม้ไผ่นั่นเองค่ะ ซึ่งการเผาไม้ไผ่นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นการจุดประทัด ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการจุดประทัดไล่เจ้าสัตว์ประหลาดเหนียนนั่นเองค่ะ เขาเนี่ยจะเรียกวันก่อนตรุษจีนนะคะว่ากัวเหนียน กัวเหนียน ก็จะแปลว่าวันก่อนตรุษจีนหรือว่า Chinese New Year's Eve นั่นเองค่ะ จากตำนานและความเชื่อตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ชาวจีนเนี่ยเชื่อว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีมงคลค่ะ เป็นสีที่เหมือนกับว่าปราบสิ่งชั่วร้ายนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตำนานแรกนะคะที่เกี่ยวกับวันตรุษจีนค่ะ ส่วนตำนานที่สองนะคะที่แอนเนี่ยเคยได้ยินมาตอนเด็กๆนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเจ้าปีศาจที่ชื่อว่าซุยค่ะ เจ้าปีศาจกุยซุยเนี่ยจะออกมาก่อนวันตรุษจีนหนึ่งวันค่ะ และเขาเนี่ยก็จะไปจับหัวของเด็กๆค่ะ และเด็กๆคนไหนนะคะที่โชคร้ายเนี่ยโดนกุยซุยเนี่ยจับหัวเนี่ยก็จะเป็นไข้หนักมากเลยนะคะ แล้วก็จะตัวหนาวสั่นเด็กบางคนเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนแบบว่าเสียสติไปเลยนั่นเองค่ะ พ่อแม่ของเด็กๆนะคะ ก็กังวลใช่ไหมคะ และเพื่อที่จะป้องกันกุยซุยนะคะ มาจับหัวเด็กเนี่ยเขาก็พยายามที่จะให้เด็กเนี่ยเหมือนกับว่าไม่หลับตอนกลางคืนนะก็ทำให้เด็กตื่นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ โดยการที่พ่อแม่ของเด็กนะคะ ก็จะเอาเหรียญแปดเหรียญนี้แหละค่ะ มาใส่ในซองสีแดงค่ะ มันมาใส่ไว้ในซองสีแดงใช่ไหม แล้วก็ให้เด็กเนี่ยเล่นในช่วงกลางคืนนะคะ ให้เหมือนแบบว่าเทเข้าเทออกเล่นกับเหรียญนะคะ จนเด็กเนี่ยจะเหนื่อยไปเองแล้วก็หลับนะคะ แล้วก็ในช่วงเหมือนแบบในช่วงกลางคืนก่อนตรุษจีนเนี่ย พ่อแม่ของเด็กๆเนี่ยก็จะจุดไฟไว้ตลอดทั้งคืนเลยค่ะ เพื่อที่จะโซซุย โสซุยในที่นี้นะคะก็จะหมายความว่าเพื่อเป็นการป้องกันกุยซุยนั่นเองค่ะโสซุยก็จะแปลว่าป้องกันปีศาจนั่นเองค่ะหลังจากที่เด็กๆเนี่ยได้เล่นจนหลับไปใช่ไหมคะพ่อแม่ของเด็กๆเนี่ยก็จะเอาเหรียญพวกนี้ละค่ะไปวางไว้ที่ข้างๆหมอนของเด็กๆนั่นเองค่ะเพื่อเวลาที่กุยซุยเนี่ยจะเข้ามาจับหัวเด็กๆใช่ไหมคะเหรียญทั้งแปดเนี่ยก็จะส่องแสงสว่างขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะทำให้กุยซุยนี่กลัวแล้วก็ไม่มาจับหัวเด็กนั่นเองค่ะในบางตำนานนะคะแทนที่พ่อแม่ของเด็กๆเนี่ยจะนำเหรียญทั้งแปดนะคะไปใส่ในซองสีแดงให้เด็กเล่นเนี่ยในบางตำนานเนี่ยเขาก็จะพูดว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ยได้ผูกนะคะด้ายแดงกับเหรียญนะคะให้เด็กเล่นนั่นเองค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้กุยซุยเนี่ยมาจับหัวเด็กๆใช่ไหมคะพ่อแม่เนี่ยในทุกๆปีเนี่ยก่อนวันตรุษจีนเนี่ยก็จะใส่เงินนะคะในซองแดงให้เด็กๆนั่นเองค่ะที่เราเนี่ยจะได้ยินกันบ่อยนะคะว่าย่าสุยเฉียนย่าสุยเฉียนคำว่าย่าตัวนี้นะคะก็จะแปลว่าเหมือนกับว่ากดทับเอาไว้หรือว่าปรามเอาไว้นั่นเองค่ะส่วนคำว่าซุยตัวนี้ก็คือเป็นปีศาจใช่ไหมคะส่วนคำว่าเฉียนเนี่ยก็จะแปลว่าเงินนั่นเองค่ะก็คือเหมือนกับว่าเงินที่เหมือนกับปราบปีศาจนั่นเองค่ะชาวจีนนะคะก็ได้ปฏิบัติแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะก็คือการให้ย่าซุยเฉียนกับเด็กๆนะคะจนในที่สุดเนี่ยคำว่าย่าซุยเฉียนนะคะก็จะหมายถึงเงินที่ให้เด็กๆในช่วงปีใหม่นั่นเองค่ะคำว่าซุยที่แปลว่าปีศาจนะคะจะไปพ้องเสียงกับคำว่าซุยที่แปลว่าอายุนั่นเองค่ะเพื่อที่จะให้คำนี้นะคะย่าซุยเฉียนเนี่ย เป็นคำที่มีความเป็นสิริมงคลมากขึ้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนจากคำว่าซุยที่แปลว่าปีศาจเนี่ยมาเป็นคำว่าซุยที่แปลว่าอายุนั่นเองค่ะเวลาที่เราเนี่ยให้ย่าซุยเฉียนกับเด็กๆนะคะเราเนี่ยก็จะหวังว่าให้เด็กๆเนี่ยมีอายุยืนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะส่วนซองสีแดงนะคะเราก็จะเรียกว่าหงเป้าในภาษาจีนนั่นเองค่ะคำว่าหงนะคะก็จะแปลว่าสีแดงค่ะส่วนคำว่าเปาเนี่ยก็แปลว่าการห่อนะคะหรือว่าแพ็กเกจนั่นเองค่ะหงเปาก็คือ ห่อสีแดงหรือว่าซองแดงนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นสองตำนานนะคะที่เกี่ยวกับวันตรุษจีนที่อากงอาม่าเนี่ยได้เล่าให้แอนฟังในตอนเด็กๆค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีตำนานที่เกี่ยวกับวันตรุษจีนสนุกๆเนี่ยก็อย่ามาลืมเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนขอตัวไปก่อนนะคะแอนเนี่ยจะต้องไปเตรียมยาซุยเฉียนให้กับหลานๆค่ะยังไงแล้วเนี่ยเจอกันคราวหน้า新年快乐 Bye.